อันนี้คือทดสอบสี เดี๋ยวเราจะมารีวิวการแปลงโฉมโคโลเซียมนะคะ ขอแน่
เข้มก็โม
การเตรียมที่ทาง เอาไปเอามาเราได้มายืนคุมงานแล้วนะคะ เพราะว่าเลื่อนขั้นค่ะ มาเป็นเถ้าแก่คุมงาน สุดยอดเลย คนผสมสีผสมสีได้ดีมากเลย ตัดกัน เนื่องจากว่า เอาแปรงสีดำ มาใส่ไม่ล้างแปรง สีก็เลยเข้มขึ้น ประสบการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้ว่าเวลาทาสีต้องล้างแปรงก่อนนะคะ พวกหยาบไปแล้วเหลือพวกละเอียด